เอาละกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกับเกมมาจองเว2เช่นเคยกับไฟเจอร์นักกดโน1หนึ่งนะครับผมฮะวันนี้จุน5,000นะฮะเบ็ดหนักๆไปเลยนะฮะ1 0 0ร้อยกันเลยนะฮะอ่าวันนี้มาจองเว2กันะฮะโอเคไปคลิปนี้จะมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับอ่ามากดเชอร์โบกันหน่อย โอ,โ,โอ้โหไม่เข้าเลยคุณผู้ชมเอาไหลมาแล้วยังไงเอ่ยวายไม่อ่าไหลไม่อีกเอามีฟรีเกมคุณผู้ชมโอ้โหหมุนไม่ทันไรฟรีเกมใหม่แล้วนะฮะจังหวะนี้ไาย โอ้โห,โหแม่มาถึงก็ไหลไป900เลยนะคุณผู้ชมโอ้โห,โหแม่หลักโอ้โหคุณผู้ชมสองเสี่เอาไหลไม่หยุดแล้วคราวนี้ไไนยังไงเอ่ยมาอีกโอ้โหคุณผู้ชมไหลรัวๆกันเลยนะฮะโอเคเลยจังหวะนี้มาไปต่อ ปึ๊บวายมาต่อไหมไม่มีนะฮะไปต่อโอ้โหหน้าไวายมาอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหหน้าไวายมาอีกสามแถวคุณผู้ชมมาเฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชมแตกดีมากเลยนะรอบนี้โอ้โหแม่ สุดยอดเลยคุนห้าพันตนี้ได้มาหกพันแล้วับเบ็ดละร้อยนะครับผมไปครั้งสุดท้ายปึ๊บอ่าไหลได้ไหมเออไหลไม่อีกไหมไหลไม่อีกดีโอ้โหูวายสามแถวย่างนี้เสียดายไม่มีตัวเชื่อมนะครับผมสุดยอดม,มากๆ เจ็ดพันหกกันเลยนะโอ้โหแม่เราต้องเพิ่มเบ็ดให้มันเสียวๆไส้กันหน่อยคุณผู้ชมไปอ่าวายมาไหลไม่หยุดไม่เล่าโอ้โห,โโหไปอ่ามีวายมานะโอ,อะ้โหว่าวายมาอีกอนะครับคุณผู้ชมตัวเชื่อมแบบนี้ โอ้หน้าหน้าใหญ่หน้าเต็มกันเลยหน้าเต็มกันเลยทีเดียวโอ้โห่สี่พันแปดเดี๋ยวนะแตกโอ้โห่หรือว่าหรือว่าเล่นเข้าฟรีเกมนะครับเนี่ยหกพันเก้าเลยนะโอ้โหไหลร้วนๆเลยคุณผู้ชมาปโอ้โหมาเป็นแถวเลยแถวสวยงามโอ้โหแถวสวยงามอีกแล้วยังไงมีตัวเชื่อมไหมไม่มีตัวเชื่อมนะ อ้ามาอีกไหลต่อเอาววยมามีตัวเชื่อมไหมเอ้ยมีตัวเชื่อมเต็มๆแบบนี้ไหลต่อไม่รอแล้วโอ้โหเอาโหไหลอีกคุณผู้ชมมาต่ออีกคุณผู้ชมเอาไมคากคุณผู้ชมไหลไม่หยุดแล้วคราวน,นี้โอ้โหแต่อยู่หกหกพันกว่าเลยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห,โหแม่เยี่ยมจริงๆเลยแม่ขอฟรีเกมอีกรอบเพื่อนเนี่ยมาเพิ่มเบ็ดน่ากลัวกันหน่อยดีกว่านะครับเพื่อความสนุกสนานนะฮะเอามาวายมาเพิ่มเบ็ดก็ได้เลยไหลมออาลอีกเออไหลอีกไหลอีกเอาไหลอีกเออไหลมาอีกทีโอ้โห,โหสวยงางมคุณผู้ชม ไหลตอ่อโอ้โหไหลไม่หยุดแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้โอ้โหไหลแต่ไม่แตกพันเลยฮนะผมรู้สุดยอดมากๆให้มันไหลรัวๆแบบนี้สิโอ้โหเจ้าโอ้โหไหลยาวแน่นอนอย่างนี้มีวายเต็มแถววายเต็มแถววายมาอีกเต็มแถวโอ้โหคุณผู้ชมไหลไม่หยุดแล้วอ่ะจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหแม่องเียเออไมงอไปืเอาละครับผมคุณผู้ชมโหก็ได้โอเคมากเลยนะคะทุน5,000นนะครับโอ้โหแม่แตกมาเป็น40,000เลยนะคุณผู้ชมนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคร<ห>ับผมกด subscribe กันด้วยนะ แล้วอย่าลืมดูใต้อคอมเมนต์นะครับผมกลุ่มนะครับผมอ่ะใครที่ใครที่สนใจมาร่วงจอยด้วยกันก็อย่าลืมดูนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม